รถไฟความเร็วสูงจากหางโจวไปเซี่ยงไฮ้จากเซี่ยงไฮ้ไปหางโจวค่ะ
สองนะไม่ได้ว่าชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งคงดีกว่านี้ แต่ว่าเราได้สามคนแยกตรงนี้เป็นจุดเนี่ยเข้าทางเดียวกัน
สิบเอ็ดสามหก
ตรงเวลาเป๊ะถึงเซี่ยงไฮ้แล้วค่ะคำนี้อะ ลงหางโจวตงนะคะ นี่จะไปเซี่ยงไฮ้ลงมาจากสนามบินแล้วมาหาตามลายสิบเก้าลงนี้ Railway Station นั่งมา ยี่สิบ นาทีมีลิฟต์ตลอดค่ะสบายลายสิบเก้าเดี๋ยวเราจะไปหา เอ่อรถรถไฟความเร็วสูงไปเซี่ยงไฮ้กันเราขึ้นลิฟต์มาค่ะออกจากรถไฟใต้ดินเราก็จะไป สถานีรถไฟ ความเร็วสูง ก็จะดูสัญลักษณ์ น่ะนั่นเนี่ยเป็นรอบอ่ะ เนี่ยไปเซี่ยงไฮ้หงเฉียวมันไม่ต้องติดค่ะมันไปได้เลย
อันนี้นะเธอ
ไปชั้นสอง นู่นไงจุดซื้อตั๋ว
เราซื้อผ่าน ทริป ดอท คอม เดี๋ยวมีลงให้ดูด้วยค่ะ
แต่เราซื้อผ่านแต่เราไปหาลิฟต์กันค่ะ
แอปค่ะ จริงๆเดินเข้ามาเลี้ยวซ้ายหรือขวาขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นสองได้เลยค่ะ แต่ว่าเรามีของเราเลยอยากลองตามหาลิฟต์ดูค่ะ แล้วจะไปซื้อของแถวนี้ด้วยร้านอาหารเยอะมากเลย ก็เลยเดินดูแล้วก็ขึ้นลิฟต์เลยค่ะ สรุปลิฟต์ที่เราขึ้นเนี่ยออกมานอกอาคารไปได้แค่ชั้นหนึ่งค่ะ เราไม่ได้มีเวลาไปหาลิฟต์ตัวอื่นแล้วด้วยค่ะ ขอโทษทีค่ะรีวิวได้แค่ตัวนี้ จากที่แม่เห็นนะคะ ที่นี่เขาลากกระเป๋าขึ้นบันไดเลื่อนได้เลยค่ะ เพราะเห็นคนที่นี่กับการเดินทางตรงนี้เขาก็เอากระเป๋าใบใหญ่ขึ้นบันไดเลื่อนได้เลย เจ้าหน้าที่ไม่ได้ว่าค่ะ ที่หางโจวมีสถานีรถไฟความเร็วสูงหลายจุดเลยค่ะ เหมือนเป็นทิศของเขาเลย มีแค่ชื่อหางโจวธรรมดาหรือว่าหางโจวเหนือใต้ออกตกเลยอะค่ะ ที่เราใช้เดินทางในคลิปนี้นะคะ ก็คือหางโจวตง หรือว่าบางทีอะเราเราจะเห็นในเขียนว่าหางโจวอีสต์ซึ่งตรงก็แปลว่าภาคตะวันออกค่ะ
เรามีเดินทางไปหางโจวเวสหรือว่าหางโจวซีด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีรีวิวในการเดินทางอันนั้นไปคลิปต่อๆไปค่ะเราเลือกเดินทางนะคะเราจะดูว่าเราใกล้จุดไหนใกล้สถานีไหนมากกว่าและเวลาในการเดินทางเหมาะกับตรงไหนบางสถานีคือมีเวลาในการเดินทางใกล้ๆกันเลยค่ะห่างกันยี่สิบนาทีสามสิบนาทีรีวิวคลิปนี้คือเรามาจากสนามบินเลยค่ะเราขึ้นรถไฟใต้ดินเสี่ยวซาน International Airport มาลงที่หางโจว East Railway Station เพื่อมาขึ้นรถไฟความเร็วสูงจากหางโจวตงไป Shanghai Hongqiao ค่ะ
ขอแยกคลิปซื้อตั๋วให้ดูค่ะ
อันนี้เวลาเราไปเที่ยวไหนเราก็ซื้อผ่าน ทริป ดอท คอม
ไปรถไฟ
รถไฟแล้วแต่เราจะไปที่ไหน
อ่าเราก็เลือก เนี่ยเซี่ยงไฮ้เราก็เลือกเซี่ยงไฮ้อะไรเนี่ย
เราก็ดูว่าเรา
อ่าสมมติเซี่ยงไฮ้สมมติเซี่ยงไฮ้หงเฉียว
พักใกล้ที่ไหนถูกป่ะ อ่าเราไปเซี่ยงไฮ้หงเฉียว
เราก็เลือกวันที่อ่าสมมติวันนี้ ใช่ไหม ไปไปเพิ่มทางกลับก็เพิ่มได้ หรือจะไม่เพิ่มก็ได้
ทางกลับคือเราจองเวลากลับไปเลยอย่างเงี้ยเหรอแต่เราไม่เพิ่ม
อ่าอ่าสมมติสมมติไปกลับ
อ่าไปกลับ
วันไปเช้าเย็นกลับ เนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลา กลับ เห็นไหม
อันนี้คือขาเดียวเหรอราคา
ราคาขาเดียว
อ๋ออันนี้คือขาไป
มัน มันก็จะบอกเวลาวิ่งกี่นาที
อืม
ถ้าขึ้นต้นด้วยตัว G เนี่ยคือความเร็วสูง มันจะเร็วมาก
อืมก็มันมีเวลาบอกนะห้าสิบห้านาที
อืม แล้วนี่เวลา อ่ะสมมติสมมติเลือกอันนี้
ราคา ชั้นหนึ่งเราเรานั่งชั้นสองเนาะเราไม่ได้จองชั้นหนึ่ง
อ่ามัน มันก็จะมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นธุรกิจ
นี่ชั้นหนึ่งเออแต่เรานั่งธรรมดาเนาะที่เราไปอ่ะ
อืมอ่าสมมติชั้นสองเราก็กดจอง แล้วเราก็เลือกขากลับ กลับกี่โมง ใช่ไหม อ่าสมมติเลือกอันนี้
อืม
แล้วเราก็เห็นไหมถ้ามันหมดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหมด มันก็จะซื้อไม่ได้ ชั้นสอง มันจะมีตั๋วแบบยืนนี่
อืม
เราก็เลือกไป สมมติเราไม่เอาเราก็เปลี่ยนดูเวลาใหม่ อันนี้นะชั้นสองยังมีว่าง เรากดจอง
โอเค
เราก็กดมันจะขึ้นยอดรวมมา
จ่ายตังค์ปกติ
แล้วก็กดยืนยันเลย แล้วก็เอา
อ่า
คิว อาร์ code ไป
อันแล้วที่เราดูที่เราจองไว้ละตอนรอบที่เราไปยังมีประวัติพอแล้วอันนี้เราไปจากอันนี้น่าจะกลับจากเซี่ยงไฮ้ใช่
Shanghai Hongqiao ไปหางโจว
กลับมา อ่าจากเซี่ยงไฮ้ที่เรากลับมาหางโจว
นี่มันก็จะบอก
ตอนนั้น
ประตู
ใช่บอกประตูเสร็จ
ไปรอประตูอะไร ยี่สิบ เอ
อืมแล้วก็ไปดูสิอันนี้เราราคาเท่าไหร่นะตอนนั้นที่เราจองนี่ไง
นี่
สองร้อยเจ็ดเนี่ยของอิงบุญอิงบุญเป็นเด็กเขาคิดครึ่งราคาเราเลือกรอบถูกทั้งนั้นเลยเนาะเราไม่ได้เลือกรอบแพงเลย
นี่ก็จะบอกตู้ บอกเลขที่นั่ง
เออมีที่นั่งดีไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่มีที่นั่งอะเนาะมีที่นั่งทั้งหมด
อืม
ไปช่องเจ้าหน้าที่
ใช้พาสปอร์ตเข้าช่องเจ้าหน้าที่ง่ายสุดค่ะ
แล้วพอติดพาสปอร์ตตั๋วมันขึ้นเลยค่ะถ้าเป็นน้ำเขาจะเอาไปตรวจอะไรตรงนู้นด้วยนะถ้าเปิดแล้วเขาจะให้ดื่ม
แต่ละสถานีหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหลักการเดียวกันค่ะ มีป้ายบอกข้างบนชัดเจน มาตามประตูที่ตั๋วบอกแล้วก็ดูหมายเลขขบวนอีกทีค่ะ ดูขบวนของเราว่าเป็นสีอะไรด้วยนะคะ ลงไปรอแล้วเราจะต้องดูสีตรงนั้นเป็นจุดที่รอค่ะ เขาจะให้เข้าก่อนเวลาประมาณ สิบ นาทีเองค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เขาจะต่อแถวรอตรงนั้นน่ะ แล้วถ้าขบวนใกล้ออกแล้วจะมีคนเรียกเรื่อยๆค่ะ ใช้พาสปอร์ตติดไม่ค่อยผ่านค่ะจะเข้าทางเจ้าหน้าที่
ติดไม่ได้นะคะต้องมาให้พนักงานใส่ถ้าเป็นพาสปอร์ตอะมาเรามาต่อช่องพนักงานเลยเจ็ดสีเหลืองเนี่ยแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีบอกอีกทีหนึ่ง
ตรงจุดรอเราก็จะเห็นตัวหนังสือที่เขาวงกลมไว้ค่ะ ก็ดูว่าอันไหนตรงกับที่เราดูไว้ แล้วก็ดูในบัตรโดยสารของเราจะบอกตู้บอกชัดเจนค่ะ
อย่างเช่นเราดูมาก่อนลงแล้วนะคะว่าเป็นสีเหลืองแล้วเรามาดูที่ตั๋วเราคือตู้สิบหกเราก็จะมารอสีเหลืองค่ะแล้วก็ตู้เลขสิบหกบอกไปแล้วว่าแต่ละสถานีหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันแต่หลักการเดียวกันค่ะดูง่ายค่ะ
เราเลือกชั้นสองหมดเลยค่ะ ทุกขบวนที่นั่งมาหน้าตาจะคล้ายๆกันนั่งสบายดีค่ะ มีที่นั่ง แต่ถ้าเราจองช้าอาจจะไม่ได้นั่งด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครวางแผนว่าจะไปอยู่แล้วอ่ะอยากให้จองตั๋วล่วงหน้าเลยค่ะ เพราะเราเคยมีเหมือนกันที่ว่าได้นั่งแยกกันหมดเลยสามคน แต่พอดีแม่พูดภาษาจีนได้ ก็ขอเขาเปลี่ยนเอาค่ะ ถ้าลงมาแล้วหาจุดรอไม่เจอจริงๆไม่เป็นไรค่ะ มองเลขข้างขบวนรถที่ถูกค่ะ
ชั่วโมงสิบสองนาทีนะในแอป
ฉุกเฉินจริงๆขึ้นไปก่อนแล้วไปเดินหาข้างในค่ะ
ออกตรงเวลาเลยนะ
นี้คือจากที่เราไปหางโจวไปเซี่ยงไฮ้จริงๆค่ะ
ครึ่ง งั้นต้องเอารอบสี่โมงครึ่งแล้วสิบเอ็ดโมงครึ่งไม่ทัน
เห็นไหมคะแม่ยังโบราณจดอย่างเดียวค่ะ
บ้านเราอะที่ กำลังเดินทางจาก หางโจวไปเซี่ยงไฮ้ด้วยรถไฟไฟความเร็วสูง
หรือว่าเมโทร
เราลงซั่งไฮ้หงเฉียวนะคะ
พ่อกับแม่คนละ สองร้อยเจ็ดสิบหก ของอิมบุญ หนึ่งร้อยสี่สิบ รวมกันไม่ถึงเจ็ดร้อย
กี่นาทีสิบเอ็ด
เลยค่ะ ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบสองนาที
เวลาถึงเซี่ยงไฮ้แล้วค่ะ
ตรงเวลาเป๊ะ ออกไปอยู่ข้างในสถานีเลยค่ะ เจอร้านนี้เลยแวะชิม อร่อยมาก ถูกใจมาก แนะนำค่ะ พักเซี่ยงไฮ้สามคืน กลับไปหางโจวกันดีกว่าค่ะ
นี่ เดี๋ยวเราจะไป
มีรีวิวที่พักฝากติดตามด้วยนะคะ
ลงที่หงเฉียว
เราลากกระเป๋าไม่พึ่งแท็กซี่อีกแล้วค่ะจากสถานีที่เราพัก
นี่ค่ะ ที่มีเลขสิบกับยี่สิบ
East หนานจิง Road เราจะไปลงที่
ไป เฉียวหัว
หงเฉียว Railway Station ที่เรามาค่ะเราเลือกที่พักแบบไม่ต้องเปลี่ยนสายตลอดค่ะ
บอกเปลี่ยนลิฟต์มาตรงนี้ด้วย
เพราะรู้ว่าขี้งกไม่ยอมขึ้นแท็กซี่
แต่บางคัน เราออกมาขึ้นเลยอ่ะเราเจอบันไดเลื่อนเราลากขึ้นบันไดเลื่อนเลยค่ะ เขา หาคำนี้อ่ะ ไปทางนี้ ตรงนี้เป็นจุดเนี่ยเข้าทางเดียวกันเลยมีครบทุกอย่าง เข้ามาจากตรงนั้นใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ค่ะ แต่เรายังมีเวลาเดี๋ยวเราแวะกินก่อนแป๊บหนึ่ง จั่วบ่ายบุญชี่จั่วป่ะ ใหญ่มากเลยอันนี้สามสิบสองหยวนค่ะ ชามมาเริ่มเทิมอิงบุญบอกอร่อยมากกินใหญ่เลยอ่ะมื้อนี้สามสิบสอง ไก่อีกสองไม้ยี่สิบสี่กับขนมอีกเจ็ดหยวนนี่อร่อยจนต้องซื้อกลับบ้านหกหยวน ขึ้นมาจากตรงนั้นแล้วก็มาตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าเราใช้พาสปอร์ตเราเลยไม่ได้ไปเดินตรงนั้นแม่เลยมาต่อเข้าคิวตรงนี้ ใช้พาสปอร์ตแล้วเดี๋ยวส่งให้เขาเลย ไม่ไกลค่ะ ตามตั๋วเราบอกแล้วว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเรามายี่สิบ ยี่สิบ เอ ดูที่ตั๋ว ถ้าจะให้เข้าตามลำดับเนี่ยอันนี้เขาเข้าไปก่อนของเราเป็น ดี สามหนึ่งสองห้า ในตั๋วบอกยี่สิบ เอ แต่น่าจะได้เข้าได้ทั้งหมด พาสปอร์ตพาสปอร์ต เออของหนูติดของคนอื่นไม่ติด ก็ไม่ติดก็ให้มาตรงช่องแรกเดี๋ยวเขาจะบอกให้มาตรงช่องแรกป่ะมีลิฟต์นะคะ ไปเลย เนี่ยแต่จริงๆเขาก็ลงบันไดเลื่อนได้
เขาลากกระเป๋าลงบันไดเลื่อนกันได้ค่ะ ใหญ่ๆ โอ้ยเขามีอีกเอ็กไปเลย ค่ะ ดีสามหนึ่งสองห้าดูเลขตรงนี้เนี่ยหนึ่งแปดเก้าเนี่ยค่ะ ใช่เราสิบเอ็ดสิบสอง มันน่าจะเป็นชั้นหนึ่งมั้งที่คนน้อยอ่ะ ไม่ได้ว่าชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งคงดีกว่านี้ แต่ว่าเราได้สามคนแยกที่นั่งกันหมดเลย แต่แม่พูดภาษาจีนได้แม่ก็เลยไปขอเปลี่ยนกับคุณลุงเขาตรงนี้ ขอเปลี่ยนดูก็โชคดีที่เขาน่ารัก ถ้าไม่น่ารักแม่ก็คงไปยืนกับอิงบุญนะลูก พ่อบอกพ่อก็ได้สองที่นั่งเหมือนกันเหมือนเราจองช้า ถ้าถ้ากำหนดเวลาได้แน่นอนเราจองเร็วๆเราก็จะได้นั่งด้วยกันไง แต่นี้เราจองวันนี้เลยโหเดินห่างกันเยอะเลยนะ ลงหางโจวตงนะคะ เขาจะบอกหางโจวมาเลยค่ะ
ลงมา
แต่เราออกก่อนเดี๋ยวคนเยอะ เดี๋ยวคนเยอะออกไปก่อนลูก เข็นออกไปก่อนเดี๋ยวไปรอพ่อข้างนอก ติดไม่ติดใช่ป่ะ ไปหาเจ้าหน้าที่บุญไปหาเจ้าหน้าที่ ติดไม่ออกอะของเราพาสปอร์ตอะเขาก็ให้ออกช่องนี้แหละ พวกที่ติดไม่ออก
แล้ว
ออกมาแล้วก็ไปดูจะไปสายไหนกันค่ะ เมโทรสายไหน เรานั่งคนละตู้กับพ่อเดี๋ยวรอพ่อก่อนไปแล้ว มีลิฟต์ไปได้ค่ะ ลองดูดิจะไปที่พักลำบากไหมเรานั่งไปลายหนึ่งค่ะ ลายหนึ่งสีแดงไปถึง ไปตรงฝั่งเซียงหูนะคะ ต้องดูฝั่งด้วยนะ มันมันคนละฝั่งกัน ถ้าเราจะไปเซียง
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวแม่จะรีวิวทั้งที่พักเซี่ยงไฮ้แล้วก็หางโจวที่เที่ยวต่างๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ